สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับ ซึ่งเนี่ยครับ ผมก็อยู่ที่ปราสาทหลังนี้นะครับ เนี่ยครับ โบสถ์ผูกชะตานะครับเพื่อนๆ เป็นโบสถ์ผูกชะตานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเจ้าเต่าเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บรูนก่อนนะครับ เจ้านี่ดูท่าทางจะร้าย ดูท่าทางร้ายนะครับ ร้ายใช่เล่น อึดมากเลยอ่ะ อึดนะครับ อึดใช้เล่นเลยแหละ โอ้โห มีการเหวี่ยงกระโหลกมาด้วยนะ โอ้ยฮิวตัวเองด้วยนี่ เหมือนฮิวตัวเองด้วยอ่ะ อือหือ พวกนี้เหมือนยมทูตเลยนะครับ เฮ้ย ยังฟื้นขึ้นมาอีก อือหือ สุดๆเลยอ่ะ อย่าบอกไม่ตายนะ โอ้โห ขึ้นมาเพื่อน โอ้โห ต้องฆ่าให้ตายเลยนะครับ แบบไม่ให้เหลือซากเลยถึงจะไม่ฟื้น อื้อหือ ร้ายมาก นายร้ายจริงๆเพื่อน อึดมากอ่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเจ้าเต่านะครับ นะครับโปรดผูกชะตา
You're tarnished, aren't you?
เอาอีกแล้วผู้มัวหมองอีกแล้ว
I welcome you to the Church of I am Miriel,
อ๋อคนนี้ชื่อมิลิเอลนะครับ
steward of this sacred chamber.
เป็นผู้ดูแลโบสถ์
My apologies for the unseemly state of affairs.
มิลิเอล
How it came to be known as the Church of Vows.
ไม่ไม่รู้นะครับ
The shattering has caused us, all of us, to lose sight of something very dear. It is here, at the Church of Vows,
อ๋อสองราชวงศ์
that the great houses of the earth by the matrimonial bond between red-haired Radagon and Rennala of the Full Moon.
พฤกษาทองและจันทรา
And so our church holds in view the monuments of both houses, the Erd Tree of the capital
เลนนา ร่า ใช่วิทยาลัยเลยาลูคาเลียนี้ผมอยากไปนะครับ
and the Academy of Raya Lucaria. Oh, was there something you are free to show yourself around? I would serve as your guide only if you find anything of use, unless perhaps, in which case.
ใช่อยากเรียนรู้คาถาเดี๋ยวขอเรียนรู้คาถาก่อนนะครับเพื่อนๆ
You wish to know more of Lord Radagon. Lord Radagon was a great champion,
อ๋อมีผมสีแดงปลิวสยาย
possessed of flowing red locks. He came to these lands at the head of a great golden host.
ราดากอน แล้วก็ชอบกัน
When he met Lady Rennala in battle, he soon repented his territorial aggressions there,
อ๋อล้มเลิกการลุกลานว่าแล้ว
and became, however,
ชอบกัน
when Godfrey, first Elden Lord, was hounded from the lands between, Radagon left Rennala to return to the Erdtree capital, becoming Queen Marika's, taking the title of Second. The mystery endures as to why Lord Radagon would cast Lady Rennala aside.
เออทำไมต้องทิ้งเลนนาร่าไป
And
งง
oh, what have we here? Very well, let us both learn. Heresy is not all things can be.
อ้าวให้เรียนรู้ด้วยเหรอ จริงดิ อ๋อ มีให้เรียนรู้เพิ่มนะครับ อันนี้หอกสายฟ้า โจมตีสายฟ้าเล็งเป้า อืม อันนี้น่าจะรุนแรงนะผมว่า เรียนรู้ให้หมดเลย โอเคนะครับ คาถานี้ครบหมดแล้ว มนตราก็ครบแล้ว โอเค เกี่ยว กับเลนนาร่า
You wish to know more of Lady Rennala, the great and beautiful full moon witch.
จอมเวทจันเพน ผู้งดงามและยิ่งใหญ่
Sadly, her heart was broken when Lord Radagon left her.
หลัง ถูกสามีนะ ครับ ลาดากอนทิ้งไว้หัวใจหัวใจเขาก็สลายเลย
And then, when the Academy rebelled against the royals,
อ๋อ
she was locked away in the Grand Library.
วิทยาลัยลุกขึ้นมาก่อกบฏต่อราชวงศ์ เลนาร่าก็ถูกจองจำนะครับ แสดงว่าผมต้องออกตามหาเลนาร่าหรือเปล่าเนี่ย โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปที่ไหนได้อีกนะครับ อันนี้ผมมาก็มาเจอกับเจ้าเต่ายักษ์นี้นะครับ โอเคนะครับ